อ่ะซีรีส์เรื่องนี้ หกศูนย์เก้า เป็นยังไงบ้างครับมาร่วมงานกันนี่เป็นครั้งแรกไหมคะการร่วมงานกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับพี่เคนครับ
ใช่
เออ
เอาเราเป็นพี่เหรอ <laughs> โอเค
<laughs>
ได้ได้ได้
เรารับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้
ในเรื่องรับบทเป็นโจอี้ครับ โจอี้ก็จะเป็นหนุ่มที่รักเพื่อนมากกว่า
อืม
อืม
ที่จะสนใจเรื่องหัวใจตัวเองอืมก็คือรักเพื่อนหนึ่งครับผม
อืม แบบเพื่อนหนึ่ง
อ่า
เพื่อนซีเพื่อนรักกันไง
เออ
ใช่ใช่
อยู่แก๊งเดียวกันเขาก็
เรารับ
เราก็เป็นอ่านครับเป็นอ่านก็เป็นคนเรื่องนี้จะเป็นคนดูเหมือนจะเป็นคนไม่ค่อยดีหน่อยแต่ก็ไม่ไม่จัดละกันว่าว่าจะเป็นตัวร้ายเนาะเขาเขาก็บอกว่าอ่าใช้คำว่าเทาๆละกัน
อืม
อืม
ไม่ดีในสายตาของเราคือมันต้องยังไง
อะไรนะพี่
ไม่ดีในสายตาของเรามันต้องทำยังไง
ไม่ดีในสายตาของเรา <laughs> โอ้โหถามอย่างนี้ตอบไม่ทันเลย ยังไม่ทันคิดเลยอะ <laughs> เอาเป็นว่าแบบว่าเป็นคนเทาๆแล้วกันเนาะอืม
อืมอ่ะยากไหมครับกับการร่วมงานกันในครั้งนี้เราสองคน
ก็ไม่ยากนะเพราะว่าจริงๆก็ยังไม่ได้ร่วมอะไรกันเลย
ใช่ใช่
<laughs> เพราะว่าเราก็กำลังจะเวิร์กช็อปเร็วๆนี้เนาะก็อาจจะต้องมารอรอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ใช่
อืม
จริงๆมันยากไหมเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้สนิทกันมาก่อนแต่ต้องมาเล่นในเรื่องสนิทกันใช่ไหม
ใช่ครับในเรื่องต้องสนิทกันมากก็เดี๋ยวคิดว่าคง
ใช่
มีความกังวลนะ
มีเวิร์กช็อป กังวลไหม
จริงๆตอนจริงตอนแรกก็มีกังวล
อืมนิดนึงเนาะ
เพราะว่าใช่นิดนึงแบบว่าเราไม่รู้เราจะเข้ากันได้ไหมอะไรยังไงแต่จริงๆเออแบบพี่ก็นิสัยดีเออ
อืม อืม เฮ้ย
เออ
ขอบคุณมากเลย
<laughs> เริ่มอวยกันแล้ว
<laughs> เริ่มไว้กันละมาเอาละมาต่อ
ครับ
อ่านบทแล้วรู้สึกกดดันไหมครับตัวเราก่อน
ไปนี้
อ่านบทจริงๆถ้าถ้าถ้าเป็นเกตอะไม่ไม่ค่อยกดดันมากครับเพราะว่ามันไม่ได้หนี character ในความเป็นจริงมากเท่าไหร่ใช่ครับก็คือ
เจนนี่ละเรากดดันไหมจ๊ะ
ก็นิดนึงครับมีบ้างมีบ้างเพราะว่า
มันห่างจากตัวเราเหรอหรือยังไง
ก็ห่างนะจริงๆไม่ได้เป็นคนร้ายๆไม่ได้เป็นคนแบดแบด
แต่เรื่องเราแต่เรื่องแรกที่เราเล่นมันก็ดูเครียดๆนะ
<laughs> เรื่องแรกก็ก็เครียดอยู่ครับแต่ว่าตัวก่อนหน้ามันจะค่อนข้างสดใสมี energy น้องนับสิบมันจะแบบสว่างกว่านี้เรื่องนี้มันจะโทนมันจะเทาๆหน่อยครับมันก็
อ่าใช่ใช่ เทา ก็คือดำสว่างแล้วก็มาเทาเหรอ
ใช่ดำสว่างแล้วก็มาเทา
มันยากไหมกับการที่ต้องจัด mindset
คิดคิดว่าก็ไม่ใช้คำว่ายากแล้วกันใช้คำว่าท้าทายดีกว่ามันก็เอาคิดว่าเป็นการเรียนรู้คิดว่ามันมองว่ามันสนุกความท้าทายของมันทำให้เราได้ลองอะไรที่มันยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ได้เหมือน up level ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
ด้วยการที่เล่นเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างเงี้ยกลัวแฟนๆจะแบบว่าจิ้นเป็นแบบเป็น feel แบบเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออย่างงี้ไหมคะ
จะว่าไงดีไหมแล้วแล้วแต่แล้วแต่แฟนคลับเขาอะเนาะเราก็ไม่ไม่ผิดนะถ้าเขาจะจะวางเรือวาง
อืมจริงใช่ใช่ ครับ
ship อะไรก็เต็มที่เลย
ใช่ อันนี้เราปล่อยให้คนดูได้จินตนาการใช่ครับ
ใช่เพราะเหมือนเพราะเหมือนเขาก็เขาก็ไม่ได้ fix มาว่าแบบเอ้ยเราคู่กันนะแต่ว่า
ใช่ใช่
เราก็ให้อิสระคนดูว่าเอ้ย you จะคิดก็ได้หรือ you จะรอดูต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อย่างพออ่านบทไปแล้วเปอร์เซ็นต์การจิ้นกันมันมันมีมากน้อยขนาดไหนอะ
มันก็มีอยู่เนาะให้พูดอ่ะ
เออ
จริง
เออแต่แต่
มันเดี๋ยวมันจะมีฉากที่แบบมีให้จิ้นแน่นอนครับ พูดไว้แค่นี้แล้วกัน
อืม
แต่ก็มีฉากหกศูนย์เก้าแน่
ก็ไปรอดูดีกว่า
ใช่รอดูดีกว่า
เดี๋ยว spoil เยอะเดี๋ยวผู้กำกับด่า
กังวลใจมาร่วมงานกับพี่
<laughs> อยู่ข้างหลังด้วย
อยู่ข้างหลัง
ก๊อฟเพราะว่าพี่ก๊อฟเขาเป็นคนที่เล่นจริง เสมือนไม่ต้องเสมือนจริงแต่เล่นจริงไปเลย
ชื่อเสียงเรียงนามพี่กอล์ฟเนาะเขาก็จะแบบ
ครับได้ยินมาเยอะครับ
สาย real สายจูบจริงเอาจริง
ใช่
อืมผู้จัดการ happy ว่ะ
<laughs>
จริงๆเรากังวลมาถ้ามันต้องมีฉาก เอ็น ซี เพิ่มขึ้นมาพี่ถ้าพี่ก๊อฟขออะไรเงี้ย
จริงๆถ้ามีเคนไม่กังวลนะจริงๆเคนเคนเคยเล่นครับใช่แต่ว่ามันเป็นแบบหนังสั้นอะไรอย่างงี้ที่แบบไม่ไม่ได้ public มาก ใช่ก็ไม่ไม่กังวล
เรา
ครับ
กังวลไหม
ล่ะกังวลไหมจ๊ะ
ส่วนส่วนของเกต นิดนึงครับนิดนึง
คิดว่าหน้าน้องดูกังวล
<laughs> นวดนวดนวด
กังวลอ่ะ
<laughs> นวดนวด
กังวลตรงส่วนไหน
จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าคือเหมือนกับ พี่พี่เขาแบบว่ามีประสบการณ์เยอะกว่าอะไรอย่างนี้แล้วด้วยความที่เราแบบยังประสบการณ์น้อยอยู่เราก็แบบกลัวว่าเราจะถ่วงเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมก็ตั้งใจว่าจะทำให้มันดีที่สุดครับ
แต่เกตก็เคยร่วมงานกับพี่กอฟแล้วใช่ไหมกับทางยังไง
ใช่ครับเคยร่วมงานแล้วเ
เป็นไง
เออ
ป็นมินิซีรีส์เรื่องหนึ่งครับ
เออ
ชื่อเอ่อ รักแค่ไหนให้แค่นั้น Moments of Love ครับ
เออเราก็รู้ทางเขาสิว่าเขาจะมาทางไหนอย่างเงี้ย
หรือว่าอันนั้นมันใส่มากไปจนไม่จนไม่มี dark
แล้ว อ๋อใส่เรื่องนั้นใส่เนาะ
คือคือคือเรื่องนั้นอะโชคดีว่าคู่ของผมอะเป็นเรื่องใสๆครับยังไม่ยังไม่หม่นขนาดนั้น
อืมยังไม่ได้ dark
ชอบการ
ใช่
มาก
ความว่าโชคดี
แต่เรื่องนี้แค่แต่เรื่องนี้แค่แค่ตัวเลขก็น่าคิดแล้วนะ
ก็คือถ้าตัดศูนย์ออกไปก็รู้เรื่อง
ก็หกเก้าก็เลยใครเป็นใคร ถ้าให้เลือกระหว่างสองเลขอยากเป็นเลขไหน
อ้าแรงมาก
เออ
หมายถึงหกก็คือแบบว่าชีวิตเออเก้าก็คือก้าวหน้า พูดอะไร เราคิดยามุ เออ
พิธีกรน่ากลัวมากเลย
<laughs> เราจะพูดได้ใช่ไหม
ให้เลือกเหรอเออ
พูดได้เดี๋ยวพูดไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปตัดเอง
เออ
ตัดอะไรตัดออกอากาศ
อ่า กูว่าแล้ว
อ่ะแล้วถ้าเลขเลือกถ้าเลิก
ให้เลือกเหรอ
เลือกเลขเออ
เออเลือก
เลือกเลขเหรอ
เราอะมีพิรุธ
เออเลือก อ่าอ่าผมเลือกก่อนเลยแล้วกัน
อ่า
เก่งเลือกอะไรเลขอะไร
<laughs> ถ้าถ้าเป็นผมผมเลือก ผมเลือก เลขเก้าครับ
อ่าในหัวคิดไปแล้วเนาะ
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็
เขาหน้าในชีวิต
อ๋อ
<laughs>
ใช่ไหม
จะบอกเป็นเลขมงคลก็ไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าแบบ มันไม่ต้องทำอะไรเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องทำอะไร
อะไรเราในคิด
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อหมายถึงเราก้าวหน้าไง
เออก้าวหน้า
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออก้าวหน้าไงเออเลขนี้
สบายใจ
จริงๆเพราะว่าถ้าเราไปเคยเห็นเรื่องเลขเก้าเหมือนกันเพราะว่า
เออ
อ่า
ถ้าเลขหกมันเป็นคำมันหกมันหกล้มหกแบบเออหกคำเมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ อ่าใช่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 
ตีลังกาเออแต่อย่างเก้ามันเป็น positive ไงเราก็แบบเนาะ
เออ
ใช่ใช่
แต่ต้องทำอะไรเขามันไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันเหรอ
ก้าวหน้าก้าวไกลว่าไป อะไรนะครับ
เขาบอกว่าเลขเก้าไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันเราเหมือนคิดเหมือนเขาไหม
ก็จริงๆเลขเก้าก็สบายนะ
<laughs>
ก้าวหน้าก้าวไกลเออ
เอ อ ส่งมาขนาดนี้แล้วก็ต้องหน่อยอ่ะ
เออ นิดนึงนิดนึง
อันนี้ได้เปิดกล้องเมื่อไหร่อ่ะ
เปิดกล้องน่าจะ
เปิดกล้องยี่ประมาณไปไปเลยครับ
ไปปลายเดือนกุมภาครับประมาณเดือนหน้า
ครับ
จริงมีความกังวลนะเพราะเราก็เล่นซีรีส์วายมาหลายเรื่องด้วยกันทั้งคู่เลยมีความกังวลมา
กังวลไหมกังวลไหม
จริงๆก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วครับ
มันชิลๆเนาะเราก็มองว่าเต็มที่สนุกสนุกกับงานดีกว่า
ใช่ครับ
กังการความกังวลไม่ค่อยช่วยอะไรเห็นว่านะเหมือนกับว่าเราเรา enjoy ดีกว่าอืมแล้วยิ่งต้องเล่นเป็นคนสนิทกันเนาะเราก็เลยยิ่งแบบ มันเลยให้พลังบวกแก่กันดีกว่าอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่
เริ่มสนิทตั้งแต่
ส่งให้กัน
ใช่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยก็สนิทแล้ว
อ่ะฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
<laughs> ฝากเลยเก็ตฝากก่อนเลย
ครับก็ขอฝากเรื่อง 609BedtimeStory ด้วยนะครับก็เรื่องนี้ จะตั้งใจทำให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับขอฝากด้วยนะครับผม
ครับผมก็เคนจิขอฝากเรื่อง 609BedtimeStory เช่นกันครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจดูแล้วก็ enjoy กับ ซีรีส์ด้วยครับ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คร
ขอบคุณคัรับ
บ